มาถึงช่วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้เรามาถึงพระธรรมยากอบบทที่2นะครับมี26ข้อนะครับในหัวข้อปรนนิบัติ ต่อกันด้วยความเมตตา ปรนนิบัติต่อกันด้วยความเมตตาพี่น้องเราจะปรนนิบัติต่อกันด้วยความเมตตาอย่างไร เราจะตามคำสั่งใน พระคัมภีร์บทนี้ได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ พี่น้องครับเราอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็เชื่อฟังทำตามทุกวันชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียวชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทางเดียวนะครับทบทวนวัตถุประสงค์ของพระธรรม ยากอบด้วยกันสักเล็กน้อยนะครับ ยากอบเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อหนุนใจ ผู้เชื่อชาวยิวซึ่งกำลังทนทุกข์ยากลำบากนานาประการอันเป็นการทดสอบความเชื่อของพวกเขา สองเพื่อแก้ไขความ คิดผิดๆเกี่ยวกับลักษณะความเชื่อที่นำไปสู่ความรอด และเตือนสติ และสอนให้ผู้อ่านรู้เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติที่แสดง ความเชื่อออกมาเป็นชีวิตแห่งความชอบธรรมและการกระทำดีนะครับ ยากอบน้องชายของพระเยซูนะครับเป็นผู้นำคริสตจักรในเยรูซาเล็มนะเขียนถึง12 เผ่าของ ชาวยิวที่กระจัดกระจายไปนะทั่วเลยนะครับนะแล้วก็โครงเรื่องนะครับโครงเรื่องมีอยู่3เรื่องหลักๆใหญ่ๆก็คือ1กอไก่นะครับศาสนาแท้นะครับบทที่1นะครับแล้วก็เรื่องที่2ขอไข่นะครับความเชื่อแท้นะครับตั้งแต่บทที่2จนถึงบทที่3ข้อ12นะครับแล้วก็อีกโครงเรื่องหนึ่งคือปัญญาแท้ตั้งแต่ข้อที่บทที่3ข้อที่13จนถึงบทที่5นะครับมีทั้งหมด5บทด้วยกันนะครับเราจะอ่าน ด้วยกันนะตั้งแต่ข้อที่1นะบทที่2นะครับ เป็นคำตักเตือนไม่ให้ลำเอียง พี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งศักดิ์ศรีของเรานั้น ก็จงอย่าลำเอียง เพราะว่าถ้ามีคนหนึ่งสวมแหวนทองคำและแต่งตัวดีเข้ามาในที่ประชุมของท่านทั้งหลายและมีคนจนคนหนึ่งแต่งตัวซอมซ่อเข้ามาด้วย และท่านสนใจแต่คนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอย่างดีและกล่าวกับเขาว่าขอเชิญนั่งที่นี่ ขณะเดียวกัน ท่านก็พูดกับคนจนนั้นว่ายืนอยู่ตรงนั้นแหละหรือมานั่งที่พื้นแทบเท้า เรา พวกท่านก็แบ่งชั้นวรรณะและตัดสินด้วยความคิดที่ชั่วร้ายไม่ใช่หรือพี่น้องครับในพระธรรมตอนนี้นะครับ ในบทนี้ยากอบต่อต้าน เรื่องของความลำเอียงแล้วก็กล่าวว่าจำเป็นที่จะต้องทำดี นะเขาเสนอหลัก ความเชื่อ3ประการนะครับก็คือการอุทิศ ตนเป็นส่วนตัวการอุทิศตนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับของความเชื่อ เราไม่อาจจะเป็นคริสเตียนได้ด้วย การยืนหยัดหลักข้อเชื่อ ที่ถูกต้องและเห็นด้วยกับข้อเท็จจริงในพระคำเท่านั้น และเราจะต้อง มอบความคิดจิตใจ ให้กับพระเยซูคริสต์ด้วยนะไม่เพียงแค่เราเห็นด้วยกับคำสอนที่ถูกต้องแต่เราจะต้องมอบชีวิต ของเราให้กับพระเยซูพี่น้องครับถ้าพระเยซูอยู่กับเราอยู่ในชีวิตของเราพระเยซูคริสต์คิดอย่างไรพูดอย่างไรทำอย่างไรเราก็จะทำแบบนั้นนะแล้วก็อีกแนวอีก ความเชื่อต่อมาก็คือการทำดีเป็นผลตามธรรมชาติที่มาจากความเชื่อแท้ ความเชื่อที่แท้จริงนะครับคริสเตียนแท้จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะการกระทำจะ การทำดีหรือสิ่งที่ คือการกระทำจะเป็นไปอย่างที่พระเยซูคริสต์ ทรงประสงค์นะครับ อีกหลักข้อเชื่อหนึ่งก็คือความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติดีไม่มีประโยชน์ต่อ ใครเลย เป็นความเชื่อที่ไร้ค่าคำสอนของยากอบสอดคล้องกับคำสอนของเปาโลที่ว่า ความรอด มาทางความเชื่อเท่านั้นเปาโลเน้นวัตถุประสงค์ ของความเชื่อคือการนำมาซึ่งความรอดส่วนยากอบเน้นผลของความเชื่อคือชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะครับ พี่น้องครับ เรามาดู สไลด์ต่อไป ความลำเอียง เป็นสิ่งผิดเหตุใดการลำเอียงเนี่ยนะ การเข้าข้างคนรวยจึงเป็นสิ่งที่ผิดนะคือ ไม่สอดคล้องกับคำสอนของพระเยซูคริสต์2คือเป็นผลจากความคิดชั่วร้าย3ดูหมิ่นบุคคลที่สร้างขึ้นตามพระฉายของพระเจ้า4เป็นผลจากแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัว และ ขออภัยนะครับ เป็นผลจากแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัว5ตรงข้ามกับนิยามคำว่ารักตามพระคัมภีร์6แสดงว่าไม่มีความเมตตาต่อคนที่ด้อยโอกาส7เป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก8นั่นคือเป็นความบาป นี่คือการลำเอียงที่ ในพระคำของพระเจ้าทำให้เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ข้อที่5นะครับเรามาดูพระธรรมของพระเจ้ากันต่อนะ จงฟังพี่น้อง ที่รักของข้าพเจ้าพระเจ้าทรงเลือกคนยากจนในโลกนี้ให้เป็นคนมั่งมีในความเชื่อและเป็นผู้รับมรดกในอาณาจักรที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับผู้ที่รักพระองค์ไม่ใช่หรือ แต่พวกท่านกลับดูถูกคนจน พวกคนมั่งมีไม่ใช่หรือที่กดขี่ข่มเหงท่านและพวกเขาไม่ใช่หรือที่ลากตัวท่านไปขึ้นศาล พวกเขาไม่ใช่หรือที่หมิ่นประมาทพระนามประเสริฐที่ใช้เรียกพวกท่าน นะครับ ยากอบตำหนิพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความลำเอียงนะบ่อยครั้งที่เขาปฏิบัติอย่างดีต่อคนที่แต่งกายดีและบุคลิก น่าประทับใจ มากกว่าคนที่ซอมซ่อนะครับเข้ามา ในที่ประชุมนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับพี่น้องครับที่เราจะ ได้เรียนรู้แล้วก็จะไม่ลำเอียงนะไม่ว่า พี่น้อง เข้ามาในคริสตจักรเป็น แบบไหนนะฐานะเป็นอย่างไรเราจะต้อนรับอย่างเสมอภาคไม่ลำเอียง เอเมนไหมครับข้อที่8นะครับถ้าพวกท่านปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าอย่างแท้จริงตามพระคัมภีร์ที่ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพวกท่านก็ทำดี แต่ถ้าพวกท่านลำเอียงท่านก็ทำบาปและถูกตัดสิน ว่าเป็นผู้ละเมิดโดยธรรมบัญญัติ เราต้องปฏิบัติต่อคนอื่นนะที่เรา ต้องการให้คนเหมือนอย่างที่เราต้องการให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราเราไม่ควรเพิกเฉยต่อคนร่ำรวย นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ได้แสดงความรัก นะ แต่เราก็ไม่ควรชื่นชอบเขาเพียงเพราะสิ่งต่างๆที่เขาทำให้กับเราขณะเดียวกันก็ไม่ควรละเลยคนยากจนเพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถตอบแทนอะไรเราได้ เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับข้อที่10เพราะว่า ใครที่รักษาธรรมบัญญัติทั้งหมดแต่ผิดอยู่ข้อเดียวคนนั้นก็ทำผิดต่อธรรมบัญญัติทั้งหมดพี่น้องครับ พระคำของพระเจ้ากำลังบอกเราว่า ในพระคำของพระองค์ที่เราอ่านทุกข้อทุกตอนนั้นเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตาม เราจะต้องทำตามนะให้ดีที่สุดนะครับ คริสเตียนต้องไม่ใช้พระคำ ข้อนี้อ้างว่า ในการอ้าง ที่จะทำบาปนะโอ้เราไม่สามารถพูดได้ว่าในเมื่อฉันไม่สามารถทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าได้ทั้งหมดแล้วจะเป็นอะไรไปล่ะถ้าหากว่าทำผิดโน่นนั่นนี่นะครับยากอบเตือนว่าถ้าหากเราละเมิดธรรมบัญญัติเพียงข้อเดียวเราก็เป็นคนบาปนะเราไม่สามารถที่จะเลือกทำ ตาม ข้อพระคัมภีร์ข้อใดข้อหนึ่งแล้วก็ละเลยนะที่เหลือนะครับเราไม่สามารถที่จะละเลย นะพระคัมภีร์แม้แต่ข้อเดียวนะครับนะเราจะต้องนะ ประพฤติปฏิบัติตามข้อที่11เพราะว่าพระองค์ผู้ตรัสว่าห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาก็ตรัสไว้ด้วยว่าห้ามฆ่าคน และท่านไม่ได้ล่วงประเวณีแต่ได้ฆ่าคนท่านก็เป็นผู้ละเมิดธรรมบัญญัติเช่นนั้นแหละพวกท่านจงพูดและทำเหมือนอย่างที่ จะถูกพิพากษาด้วยหลักเกณฑ์แห่งเสรีภาพ พี่น้องครับในฐานะคริสเตียนเราได้รับความรอดเป็นของขวัญคือ พระคุณของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อไม่ใช่ด้วยการกระทำตามธรรมบัญญัติแต่ในฐานะคริสเตียนนี้เราก็ถูกเรียกให้เชื่อฟังพระเยซูคริสต์ นะด้วยนะครับอัครทูตเปาโลสอนว่าเพราะเราล้วนต้องเข้าเฝ้า ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อที่10นะครับเพื่อรับการพิพากษาในการกระทำของเราพระคุณของพระเจ้าไม่ได้ยกเลิกหน้าที่ในการเชื่อฟังพระองค์แต่ได้ ให้มาตรฐานใหม่ในการเชื่อฟังแก่เราบทบัญญัติไม่ได้เป็นข้อบังคับอีกต่อไปแต่กฎซึ่ง ให้เสรีภาพซึ่ง เรา เต็มใจรับด้วยความยินดีเพราะเรารักพระเจ้าแล้วก็ มีฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ช่วยให้เราทำให้สำเร็จอย่างที่บอกกับพี่น้องทุกครั้งก็คือข้อพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนเราไม่สามารถที่จะทำได้ด้วย กำลังความเป็นมนุษย์เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะทำตาม ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะช่วยเราสามารถทำตามได้นะครับข้อที่13เพราะว่าการพิพากษาย่อมไม่เมตตาต่อคนที่ไม่แสดงความเมตตาความเมตตาย่อม มีชัยเหนือการพิพากษา พี่น้องครับบาปของเราได้รับการอภัยโดยพระเมตตาของพระเจ้าเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะได้รับการอภัยโดยการให้อภัยคนอื่นหรือการกระทำความดีของเราแต่ถ้าเราไม่ให้อภัยทั้งที่เราได้รับการอภัยนั่นแหละแสดงว่าเราไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ซาบซึ้งในคุณค่า ของพระเมตตาที่พระเจ้าทรงมีต่อเรานะครับ ข้อที่14ถึง26นะครับ ความเชื่อแล้วก็การประพฤตินะยากอบบอกให้เรารู้ว่าความเชื่อของเราต้องแสดงออกมานะถ้าเกิดว่าไม่แสดงออกมาเนี่ยก็เป็นความเชื่อที่ตายแล้วนะครับข้อที่14พี่น้องของข้าพเจ้าแม้ใครจะกล่าวว่าตนมีความเชื่อแต่ไม่ได้ประพฤติตามจะมีประโยชน์อะไรความเชื่อนั้นจะช่วยให้เขารอดได้หรือ ถ้ามีขออภัยถ้าพี่น้องชายหญิง ชายหรือหญิงคนไหนขาดแคลนเสื้อผ้าและอาหารประจำวันแล้วมีใครในพวกท่านกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าขอให้กลับไปอย่างเป็นสุขให้อบอุ่นและอิ่มหนำสำราญเถิดแต่ไม่ได้ให้สิ่งจำเป็นฝ่ายกายแก่พวกเขาจะมีประโยชน์อะไรทำนองเดียวกันลำพังความเชื่อถ้าไม่มีการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ตายแล้ว เรา ไม่อาจ ได้รับความรอดโดย การรับใช้หรือ และการเชื่อฟังพระเจ้าแต่การกระทำเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเรายอมอุทิศตัวแด่พระเจ้า อย่างแท้จริงนะครับการปฏิบัติด้วยความรักพี่น้องไม่อาจแทนที่ ความเชื่อได้แต่เป็นการพิสูจน์ ให้เห็นว่าความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้านั้น นะ เป็นการพิสูจน์ว่าเรามีความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์แล้วก็เราเชื่อฟังพระองค์ ไม่มีการปฏิบัติใด นะถ้าเราไม่แสดงออกถึง ความเชื่อของเราในการปฏิบัติก็เป็นความเชื่อที่ตายแล้วนะครับความเชื่อที่ นำไปสู่ความรอดอย่างแท้จริงมีพลังมากจนต้องแสดงออกมาเป็นการกระทำที่ชอบพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับการอุทิศตัวต่อพระเยซูคริสต์นะการกระทำ ที่ ไร้ความเชื่อแล้วก็การกระทำที่ตายแล้วนะถ้าเราไม่แสดงอะไรออกมาเลยนะ ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็เป็นความเชื่อที่ไม่มีชีวิตเป็นความเชื่อที่ตายแล้วความเชื่อแท้จะต้องแสดงออกมานะครับ ในข้อที่18แต่บางคนจะกล่าวว่าท่านมีความเชื่อและข้าพเจ้ามีการประพฤติ จงแสดงให้ข้าพเจ้าเห็นความเชื่อของท่านโดยไม่มีการประพฤติ แล้วข้าพเจ้าแสดงให้ท่านเห็น ความเชื่อของข้าพเจ้าโดยการประพฤติ นะ พี่น้องครับมองเผินๆก็ดูเหมือนว่าพระธรรมตัวนี้ขัดแย้งกับพระธรรม โรมบทที่3ข้อที่28ที่ว่ามนุษย์นับว่าเป็นคนชอบธรรมได้ด้วย ได้ก็โดยความเชื่อไม่ใช่โดยการรักษาธรรมบัญญัติแต่ เมื่อศึกษาลึกลงไปจะเห็นว่าคำสอนของ พระธรรมตอนนี้กับในพระธรรมโรมไม่ได้ขัดแย้งกันนะเป็นความจริงที่ การทำดีไม่สามารถทำให้เราได้รับความรอดแต่การทำดีและชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเป็นผลมาจากความเชื่อที่แท้จริง ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมชีวิตจะมีความรัก แล้วก็ไม่ลำเอียงแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นนะ เรามาดูกันต่อ19นะครับท่านเชื่อว่าพระเจ้า มีเพียงองค์เดียวนั่นก็ดีแต่พวกผีก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น คนฉดเขลาเอ๋ยท่านต้องการให้พิสูจน์ว่าความเชื่อที่ไม่มีการประพฤตินั้นไร้ผลหรือ อับราฮัมบุรุษของเราถวายอิสอัคบุตรของท่านบนแท่นบูชาจึงถูกชำระให้ชอบธรรมเพราะการประพฤติไม่ใช่หรือ พี่น้องครับความเชื่อถ้าเราเชื่อพระเจ้า ที่ไม่มีการประพฤติไม่มีการแสดงออกมาในการติดตามพระองค์ พูดผีวิญญาณทั่วทั้งหลายพวกมันก็เชื่อเหมือนกันนะมันก็กลัวนะว่าพระเจ้ามีอยู่จริงและพระองค์ทรงพิพากษาและพระองค์จะลงโทษพวกมันในวันสุดท้ายมันก็เชื่อนะแต่ถ้าเกิดว่า เราเชื่อเฉยๆโดยที่ไม่แสดงชีวิตที่เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์ก็เป็นความเชื่อที่ไม่มีชีวิตนะ พระธรรมตอนนี้ได้ยกตัวอย่างของชีวิตของอับราฮัมนะครับ เป็นผู้ชอบธรรมโดยการประพฤติก็คือแสดงความเชื่อออกมาด้วยการกระทำเขาเชื่อว่า พระเจ้าทรงประทาน ชีวิตนะความชอบธรรมของอับราฮัมไม่ได้มาจากการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่โดยความเชื่อและการกระทำที่ ทำงานร่วมกันในความรักเขาเต็มใจที่จะถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาแสดงว่าเขาเชื่อและอุทิศตัวต่อพระเจ้า นะ ข้อที่ 22 ท่านก็เห็นแล้วว่าความเชื่อนั้นทำงานควบคู่ กับการประพฤติของเขาและความเชื่อก็สมบูรณ์โดยการประพฤตินั้น พี่น้องครับ การชีวิตของเราการแสดงออกมาหรือพฤติกรรมการประพฤติวิถีชีวิตใหม่ที่ เปลี่ยนแปลงนะโดย พระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรานั้นเป็นการสะท้อนออกมาถึงชีวิตที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆความเชื่อนั้นทำงานควบคู่กัน นะพระธรรมตอนนี้ให้เราเห็นว่าความเชื่อและการกระทำเนี่ยมันจะไปด้วยกันถ้าเกิดเรา บอกว่าเรามีความเชื่อแต่ว่าไม่ได้แสดงการกระทำออกมานะก็ เป็นความเชื่อที่ นะไม่ได้ เกิดจากข้างในจริงๆนะ ข้อที่ 23 และพระคัมภีร์ก็สำเร็จตามที่กล่าวไว้ว่าอับราฮัมเชื่อพระเจ้าและพระองค์ทรงถือว่าเขาชอบธรรม และเขาได้ชื่อว่าเป็นสหายของพระเจ้าพวกท่านก็เห็นแล้วว่าคนหนึ่งคนใดจะถูกชำระให้ชอบธรรมได้ก็เพราะการประพฤติและไม่ใช่เพราะความเชื่อเพียงอย่างเดียว นะครับพระธรรมยากอบกล่าวว่าที่พระเจ้าทรงถือว่าอับราฮัมเป็นผู้ชอบธรรมก็เพราะ ที่เขากระทำนะ แต่ในพระธรรม จันเปาโลนะบอกว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะอับราฮัมเนี่ยเชื่อพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่4ข้อที่1ถึง5เนี่ยยากอบ นะพระธรรมยากอบกับพระธรรม โรมนะไม่ได้ขัดแย้งกันแต่สนับสนุนกันและกันนะ ข้อที่25เช่นเดียวกันราหับหญิงโสเภณีก็ถูกชำระให้ชอบธรรมเพราะการประพฤติไม่ใช่หรือเมื่อนางได้ต้อนรับพวกผู้สอดแนมและส่งเขาทั้งหลายไปโดยทางอื่น กายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นตายแล้วอย่างไรความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติก็ตายแล้วอย่างนั้น นะครับนี่คือ การปรนนิบัติ ต่อกันและกันด้วยความเมตตาคือพฤติกรรมหรือการแสดงออกมา ท่ามกลางผู้เชื่อ ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะแสดงออกมาแล้วก็การประพฤตินั้นจะ ทำให้ชีวิตของผู้เชื่อนั้น แตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะเป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์นะพระเยซูคริสต์ คิด พูดทำอย่างไรผู้ที่เชื่อในพระองค์ที่แท้จริงเขาจะเชื่อฟังแล้วก็อุทิศตัวต่อการทำตามแบบอย่างที่มาจากพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับพี่น้องมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าอะไรคือความเชื่อที่แสดงออกมาด้วยการกระทำผมขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องผู้เชื่อ ที่ผมเห็นผมรู้จักเยอะมากนะครับที่แสดงความเชื่อออกมาด้วยการกระทำการแบ่งปันกันการหนุนจิตชูใจกันการ ต้อนรับกัน การปรนนิบัติกันและกันด้วย ความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะการช่วยเหลือคนที่ยากลำบากนะไม่แบ่งแยกชนชั้นพี่น้องครับคริสตจักรของพระองค์เมื่อผู้คนเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ก็จะสัมผัสได้ว่าคริสตจักรของพระเจ้านั้นไม่มีความลำเอียง เป็นการแสดงออก ของความเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้ทรงลำเอียงพระองค์มาสิ้นพระชน เพื่อทุกคน นะพระองค์มาสิ้นพระชนไม่ใช่เพื่อไถ่คนดี แต่ นะสิ้นพระชนเพื่อ ทั้งคนบาป นะคนที่มีฐานะคนที่ยากลำบากพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ นะพระเจ้าให้แบบอย่างกับเราพระองค์ทรง แสดงความรักของพระองค์ ต่อ มนุษย์ทุกคน ขอพระเจ้านำเรานะครับพี่น้องครับที่เราจะปรนนิบัติต่อกันและกันด้วยความเมตตาด้วยความเสมอภาคไม่ลำเอียงเอเมนข้อที่2นะครับจะปรนนิบัติด้วยความเมตตามากขึ้นได้อย่างไรพี่น้องครับที่ผ่านมาเราก็ทำได้ดีแล้วนะครับแต่ยังไม่ใช่ดีที่สุดนะเราจะต้องทำแล้วก็ปรนนิบัติต่อกันและกันด้วยความเมตตาต่อไป อะไรคือสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราพระคำของพระองค์เรายังไม่ได้ทำบางข้อบางตอน นะจากนี้ไปพี่น้องครับเราจะทำมากขึ้น เราจะทำมากขึ้นได้โดยการอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็ศึกษา ทำความเข้าใจ แล้วก็ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราให้ทำตามพระคำของพระเจ้าตรงนั้นได้แล้วมันจะแสดงออกมาด้วย การกระทำนะครับ พี่น้องครับข้อที่3นะจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างให้แสดงความเชื่อด้วยการประพฤติได้อย่างไร เราก็จะต้องทำด้วยตัวของเราเอง แล้วก็การกระทำของเราจะเป็นที่หนุนจิตชูใจให้กับเพื่อนให้กับคนรอบข้างที่จะทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ด้วยกันกับเรา เอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แหละคือสิ่งที่ เราจะเชื่อฟังด้วยกันทำตามด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรง เปิดเผยสำแดงให้กับเรา ขอให้เราได้ รับการเสริมเรี่ยวแรงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะ ปรนนิบัติกันและกันด้วยพระเมตตาไม่ลำเอียงต่อกันและกัน ช่วยเหลือแบ่งปันอย่างเสมอภาค ต้อนรับ กันอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน แต่พระเจ้า ขอให้เราได้ รับกำลังจากพระองค์ที่จะทำตาม พระคำของพระองค์ทุกข้อทุกตอนได้พระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐาน ต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็ม ให้กับเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป